สวัสดีครับผมอาจารย์เทพมังกรทองอภิมหาเศรษฐีวันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของดวงในช่วงเดือน กรกฎาคมตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้า ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับท่านที่เกิด ในราศีในราศีมีนแต่ก่อนอื่นได้ฝากนิดนึง สำหรับท่านที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวกับอาจารย์เทพมังกรทองอภิมหาเศรษฐี ก็ add ไลน์ ไอ ดี มากันที่เบอร์โทรศัพท์ของอาจารย์ตามนี้ที่ราคา ค่าครูก็ตามศรัทธาแล้วอาจารย์ดูดวงแบบถอดไพ่ยิปซีนะ ถอดไพ่ยิปซีท่านที่เกิดในราศีมีนก็คือท่านที่เอ่อเกิดระหว่างวันที่สิบห้าถึงเอ่อสิบห้ามีนาคมถึงวันที่สิบแปดเมเอ่อถึงวันที่สิบสองเมษายนนะอ้าวตามนี้แล้วกันนะหลังจากนี้เรามาว่ากันเรื่องของการพยากรณ์นะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวพูดถึงเรื่องอะไรพื้นดวงลักษณะนิสัยใจคอ เป็นยังไงสำหรับชาวราศีมีนแต่อาจารย์บอกก่อนนะว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ละขาแต่ละมีนเนี่ยมีความ มีความแตกต่างกันไปบ้างนะแต่ส่วนใหญ่เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เป็นแบบนี้ชาวราศีมีนเป็นอย่างไรชาวราศีมีนเป็นราศีแห่งความละมุนละไมความละมุนละม่อม ความเห็นอกเห็นใจคนอื่น <laughs> แต่ไม่ค่อยเห็นใจตัวเองเพราะอะไรชอบช่วยเหลือที่รักขา ใครเดือดร้อนเนี่ยสะกิดสะเกาได้นะแล้วก็เป็นคนเงียบๆไม่หือไม่เออนะไม่ชอบอวดไม่ชอบอ้างอะไรทั้งสิ้นเป็นคนขี้อาย ขี้อายอยากได้ผัวสักคนเนี่ยนะม้วนแล้วม้วนอีกอยากได้เมียสักคนหงายท้องแล้วหงายท้องอีกเป็นอย่างนี้นะกว่าจะได้เขามากินก็ใช้เวลานานโขนะแล้วก็เป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงจะเรียกว่าอัตตาได้ไหมอัตตามันออกไปทางลบนะมันมีทั้งดีทั้งลบแต่ถือว่าเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง ไม่ค่อยจะมีใครอาจจะมาโน้มน้าวอะไรง่ายๆเพราะอะไรเชื่อตัวเองแต่บางครั้งการเชื่อตัวเองก็มีพลาดบ้างนะแล้วก็เป็นคนที่เชื่อในเรื่องของโลกของความลี้ลับเป็นงี้อะไรที่จับต้องไม่ได้อะไรที่มองไม่เห็นอะไรที่เขาว่ากันเจ๋งๆอะไรที่เขาว่ากันแม่น มักจะเชื่อสิ่งเหล่านี้เป็นแบบนี้ด้วยปกตินะแล้วก็เห็นอกเห็นใจคนที่เป็นทุกข์นะใครทุกข์ใครร้อนเนี่ยสะกิดสะเกาซะสะกิดสะเกาชาวราศีมีนนะโอ้เนี่ยช่วยใจขาดแล้วขาไม่นะเป็นอย่างนี้นะแล้วคิดที่จะหาหนทางที่จะช่วยเหลือเขาอืมถามว่าตัวเองโอเคไหมถ้าตัวเองมีเมื่อไหร่เอาเหอะชาวราศีมีนเขาเรียกว่าช่วยเหลือจนหมดหมดเรี่ยวหมดแรงเป็นอย่างนี้นะให้ได้ทั้งใจทั้งกายเป็นแบบนี้แล้วก็ไม่ชอบแข่งขันกับใครไปเรื่อยๆไม่หือไม่เออนะปิดท้องหลังพระใครจะปิดข้างหน้าก็ช่างมันไม่เป็นไร ฉันขอปิดข้างหลังเพราะอะไรยังไม่ค่อยมีคนปิด อย่างนี้นะสำหรับชาวราศีมีนแล้วชาวราศีมีนมีจุดเด่นเขาเรียกว่ามีมีบุญมีมีวาสนาเรื่องของอะไรถ้าดูแลผิวพรรณดีๆให้ผ่องให้ใสให้ชมให้อมชมพูนะ จะมีกินมีใช้จะมีเสน่ห์มีพลาวเสน่ห์เขาเรียกแบบนี้นะจะร่ำจะรวยเพราะอะไรการดูแลตัวเอง ความสวยเป็นเหตุที่ราคานะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้อาจารย์พูดอย่างเงี้ยกูกลับไปขัดผิวเลยแล้วกันล่อแม่งสักสองสามแสนคอสหนึ่งเป็นอย่างนี้นะแต่ถ้าเกิดดูแลให้ปากดีอย่าให้ปากแห้งนะหาวิตามินวิตามินมากินนะจะได้ผัวรวยนะไม่ผัวรวยก็ ถือว่าถ้าได้คนรักคนรักก็จะหนุนให้ตัวเองจนมามีมีอยู่มีกินจนร่ำจนรวยเป็นแบบนี้นะแล้วก็เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมีความสุขุม แล้วชาวราศีมีนอาจารย์บอกเลยว่าถ้าถึงจะตกอับถึงช่วงหักมุมเมื่อไหร่แป๊บเดียวเท่านั้นน่ะนะตกอับไม่นานเดี๋ยวกู้คืนมาได้หมดนะกลับจากร้ายกลายเป็นดีแป๊บเดียวเท่านั้นนะอาจจะต้องรออีกหน่อยนะชาวราศีมีนทุกคนมันมีจังหวะของมันอยู่ นะตามนี้แล้วทำอะไรก็ไม่ทำครึ่งๆกลางๆในเรื่องของการทำมาหากินถ้าทำก็ทำสุดนะทำสุดเอาจนถึงฝั่งเป็นอย่างนี้นะแล้วไม่ชอบให้ใครมาบังคับ ไม่ชอบให้ใครมาจู้มาจี้มาจุกจิกไม่ทำนะไม่ทำคือไม่ทำเลยเป็นอย่างนี้นะแล้ว เวลารักใครบอกได้เลยจะเกิดอะไรก็แล้วแต่ชาวราศีมีนเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวไม่ว่าจะเป็นคุณสุภาพบุรุษหรือว่าคุณสุภาพสตรีนะอาจารย์ขอพูดคำว่าเพราะหน่อยเพราะส่วนใหญ่ตลอดทั้งคลิปปากหมาทั้งคลิปอาจารย์เทพเป็นอย่างนี้นะไม่สนคนอื่นเลยถ้ากูรักแล้วนะกูจะรักคนนี้จะเอาคนนี้ชอบแบบนี้จะเอาแบบนี้เป็นอย่างนี้นะ แต่ก็มีจุดจุดเสียจุดต้องปรับปรุงคือไม่ค่อยใส่ใจรายละเอียดบางครั้งมองคนมองคน เขาเรียกว่ามองหยาบไปหน่อยยังไงก็มองให้ทะลุปุโปร่งแล้วกันเอาให้ละเอียดกว่านี้นะบางครั้งดูไร้เดียงสา ดูไร้เดียงสานะดูน่ารักนุ่มนิ่มนะแต่ส่วนใหญ่ก็มักจะแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเองชาวราศีมีนเป็นอย่างนี้นะอ้าวหลังจากนี้อาจารย์ขอพูดถึงเรื่องอะไร การพยากรณ์เลยละกันนะว่าดูซิว่าไอ้ตามไพ่เนี่ยเป็นยังไงอืมมีไพ่ มีไพ่เก้าดาบขึ้นมาแต่อยู่ในตำแหน่งของใคร ในตำแหน่งของ เอ่อของพ่อของแม่นะหรือว่าจะตีว่าเป็นพี่เป็นน้องเป็นคนรอบข้างเป็นคนที่รู้จักคนสนิทนะเก้าดาบเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อชีวิตอ่ะเดี๋ยวว่ากันเลยแล้วกันในในช่วงนี้อืมมีไพ่อะไรขึ้นมาไพ่ที่เด่นที่สุดบอกเลยว่าเป็นเรื่องของการเงินการทองนะมีไพ่คิงเหรียญขึ้นมา มีไพ่ราชินีขึ้นมาเดี๋ยวว่าราชินีก่อนไพ่ราชินี the, uh, the, uh, the Empress เนี่ยมันเป็นไพ่เขาเรียกว่าเป็นไพ่คุณหญิงคุณนายที่รักค่ะ คุณหญิงคุณนายนะในช่วงเนี้ยบางคนอาจจะรู้สึกว่าแหมลำบากมานานแล้วอยากจะได้ผัวรวยสักคนหนึ่งใช่ไหมในช่วงนี้แต่งตัวให้ดีแต่งตัวให้สวยแต่งตัวให้หล่ออย่างที่อาจารย์บอกนะจะได้ดิบได้ดีนะจะได้เข้าหอลงเรือนเป็นอย่างนี้อืม แล้วถ้าจะตีอีกความหมายหนึ่งหมายความว่ายังไงถ้าช่วงนี้นะ ใครที่เอ่ออาจจะแต่งงานกันแล้วนานแล้วใช่ไหมหรือบางคนรู้สึกว่าโอ้มีลูกอยู่คนเดียวว่ะอยากจะมีอีกสักสองสามคนให้มันเป็นอ่าเป็นทีมฟุตบอลเป็นทีมวอลเลย์บอลใช่ไหม ช่วงนี้ถ้าอยากได้ลูกนะ ปีละค่ะ ชัดเลยเอาอย่างนี้นะจะได้ลูก บางคนอยู่นานแล้วก็ทำลูกไม่ได้สักทีผัวก็ทำจนสุดฤทธิ์ใช่ไหม ลูกมันก็ไม่ได้สักทีเราก็เต็มที่เต็มเต็มกั้นเต็มเกินใช่ไหมให้ผัวทำให้ไม่ได้สักทีช่วงนี้วันที่หนึ่งถึงสิบห้านี้ให้ทำทุกวันเลยสิบห้าวันทำติดกันจะได้ลูกทีละขาเอาตามนี้นะสำหรับชาวราศีชาวราศีมีนจะเป็นแบบนี้ในเรื่องของการเรื่องของงานบอกได้เลยว่ามีอุปสรรคไหมมีอุปสรรคแต่จะมีอุปสรรคกับหุ้นส่วน มีไพ่ห้าดาบขึ้นมาถามว่าโอเคไหม มีเกณฑ์โดนหักหลังมีเกณฑ์โดนเอาเปรียบนะอาจจะอยู่ๆก็ถอนหุ้นเข้าไปซะงั้น นะแรกๆก็คุยดีพอร้านมันเริ่มเอียงใช่ไหมเหลือเริ่มเอียงเริ่มเอียงเริ่มโคลงเคงเพื่อนถอนหุ้นชิบหายแล้วคนนี้ทำไงอ่ะทำไงไปต่อไงที่รักขา ก็ต้องไปต่อนะใครที่จะถอนหุ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เรามีปัญหาก็ต้องตัดไปอะไรที่ไม่ใช่สุดท้ายก็ต้องไปไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต อย่าไปใส่ใจอะไรกับอดีตนะปล่อยมันช่างแม่ง let it be ที่ละขาอืมแล้วก็มีไพ่อะไรไพ่ Death ถ้าไพ่ Death ตีขึ้นกับไพ่อ่าตีขึ้นคู่กับไพ่คู่อ่าไพ่ความรักไพ่ถ้วยเนี่ยอาจารย์ต้องตีความหมายว่าถ้าวันนี้ใครที่ได้ทะเลาะกันใครที่อยู่ๆคุยกันใน Facebook คุยที่กันใน ไอ จี อะไรก็แล้วแต่คุยอยู่ๆหายนะอยู่ๆกำลังคุยเข้าได้เข้าเข็มแล้วอ่ะเดี๋ยวจะบินมาหาแล้วเขาเนี่ย นัดแล้วนะจะไปกินข้าวที่ไหนจะไปกินข้าวแถวพุทธมณฑลสายสองใช่ไหม นัดกันสันเด็จสันดีอยู่ๆตัวผู้หายไปฮะอยู่ๆแม่งหายไปแล้วทำไง ถ้าเดทขึ้นมา ข้าวของหาย ผัวหายเมียหาย จะติดต่อกลับมาจะได้ผัวเก่าจะได้เมียเก่ากลับคืนมาจะได้สิ่งสิ่งที่เราตามหาจะได้สมปรารถนานะหรือถ้าเกิดจะตีไปอีกแบบหนึ่งคือหมดเวรหมดกรรมนะบางคนอยากจะเลิกกับผัวใช่ไหมถ้าก้าวดาบขึ้นมาถ้าถ้าตีคู่มากับไพ่เดทนะถ้าอยากจะเลิกกับผัวไม่ไหวแล้วอยากเลิกกับเมียจะได้เลิกตามเขาเรียกว่าตามที่ชอบที่ชอบเป็นอย่างนี้นะจะสำเร็จนะใครที่อ่าใครที่มีปัญหาเรื่องของเอกสารติดอยู่ค้างอยู่จะเริ่มค่อยๆทยอยทยอยได้จะค่อยๆเริ่มขยับได้แล้วนะสำหรับชาวราศีชาวราศีมีนถือว่าดีนะแล้วที่สำคัญที่สุดเป็นเรื่องของอะไร การเงินการทองถ้าใครทำธุรกิจตอนนี้บอกได้เลยว่าเงินทองจะค่อยๆวิ่งค่อยๆนะค่อยๆละครับ ไหลมาเทมาแต่ไหลมาแบบนี้เป็นกราฟถามทะลุกราฟไหมยังไม่ถึงทะลุนะคิงเหรียญถามว่าดีไหมเป็นไพ่ใหญ่สุดทำไมอาจารย์ถึงไม่บอกว่าทะลุกราฟ มันมีบางสิ่งบางอย่างคั่นอยู่มีอุปสรรคอยู่นะทีละเป็นอย่างนี้นะทีละขาอืมแล้วในช่วงนี้อาจจะมีการเดินทางติดต่อเกี่ยวกับเรื่องของอะไรเรื่องของธุรกิจเรื่องของการค้าการขาย นะลูกน้องบริวารดูดีๆหน่อยละกันนะเรื่องหุ้นส่วนอันเนี้ยอาจารย์บอกมีห้าดาบมีห้าไม้เท้าเนี่ยถามว่าดีไหมไม่ดีเท่าไหร่เกี่ยวกับเรื่องของ ลูกน้องบริวารเกี่ยวกับเรื่องของหุ้นส่วนไม่ดีเท่าไหร่นะที่รักหาแต่การเงินจะได้มาจากทางไหนมาได้ด้วยตัวเองการเจรจาของเรานะบางคนเป็นเซลล์บางคนเป็นอะไรที่ใช้เกี่ยวกับคำพูดพวกนี้จะดี จะดีนะหลายๆท่านหลายๆท่านทำงานประจำไปด้วยแล้วเริ่มทำธุรกิจแล้วเริ่มก่อร่างสร้างตัวอยากเป็นเจ้าของธุรกิจอยากเป็นผู้ประกอบการเอง บางท่านอาจจะทำธุรกิจอะไร ทำธุรกิจสายการบินแม่งเลยสายการบินขนาดเล็กนะเพราะอะไรขนาดใหญ่มันก็เริ่มไปแล้วใช่ไหมเพราะอะไรมันมีบางสิ่งบางอย่างมาเปลี่ยนโลกใบนี้นะธุรกิจขนาดใหญ่มันไปเพราะอะไร video conference เกี่ยวเปล่าไม่ทราบได้แต่อาจารย์รู้เลยว่าไม่ค่อยมีการเดินทางแล้ว สมัยก่อนต้องเดินทางไปประชุมใช่ไหมไปมิตรง meeting อะไรเกี่ยวพวกแบบ business business เดี๋ยวนี้ไม่ต้อง video call กันเลยประชุมกันเลย conference ใช่ไหมล่อกันเลยอย่างนั้นไม่ต้องซื้อตั๋วเครื่องบินไม่ต้องบินไปบินมาแต่ธุรกิจสายการบินขนาดเล็กนะเป็นเครื่องบินเจ็ตขนาดเล็กก็ได้ถ้าทำเนี่ย ดี ทำไม่ดีนะที่รักขาบางคนบอกอาจารย์เทพเฮีย กู ทำอยู่แค่เนี้ยจะให้กูไปทำสายการบินอาจจะหาได้ ถ้าจะลงหุ้นอยากจะทำ อยากจะไปอยู่ในตลาดเขาเรียกว่าอะไร ไปลงทุนนะพวก investor อาจจะอยู่ในตลาดหุ้นอะไรก็แล้วแต่ลองดูอะไรที่มันมีขนาดเล็กแล้วเขากำลังรวมตัวรวมตัวกันนะ อาจจะเป็นบริษัทนี้ take over บริษัทนี้ take อีก take แม่งมาเรื่อยเปื่อยเอาบริษัทที่กำลังเติบโตอย่างนั้นดีกว่าจะไม่มีความเสี่ยงแต่บริษัทที่มันใหญ่สุดขีดสุดท้ายแล้วไม่ต้องลบทุกอย่างมันเกิดเป็นมันจะเหมือนอะไรเหมือนเรือไททานิกพอมันใหญ่จัดบังคับยากนะการลงการการลงทุนการอะไรก็แล้วแต่พวกเนี้ยให้ดูแบบนี้นะลองดูบริษัทที่เขากำลัง take over take over อยู่แล้วก็ดูย้อนหลังไปซิสี่สาห้าปีเขามีเขามีผลกำไรตอบแทนไหมมีการปันผลอะไรบ้างนะเอาตามนี้ที่รักขาอืมแล้วก็มีเรื่องอะไรอีก เรื่องของสุขภาพให้ระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ของพ่อของแม่ลุงปุ่นลุงแป้งป้าแช่มป้าช้อยลุงผีลุงขันน้ำมันใหญ่มิ่งดูแลให้หมดดูแลให้หมดเพราะอะไร อาจจะมีการเลี้ยวนะอาจจะได้ข่าวไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตอาจจะมีคนสูญเสียคนรักสูญเสียคนที่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เรานับถือจะเป็นอย่างนี้นะได้ข่าวไม่ดีเท่าไหร่แล้วเรื่องของการเงินการทองใครที่ทำงานอยู่ต่างประเทศใครทำธุรกิจอยู่ที่ต่างประเทศดวงจะเปิดเต็มที่แล้วนะเปิดเต็มที่แล้วนะอาจจะมีอุปสรรคติดขัดอยู่บ้างแต่ก็ไม่เป็นไรทุกอย่างมีจังหวะมีจังหวะอยู่อ้าวก็คงจะไม่มีอะไรมากสำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้วอาจารย์บอกแล้วนะถ้ามีคู่อยากจะได้ลูกก็อย่างอย่างที่อาจารย์บอกซอยเตียงสุดล่อกันจนเตียงขาเขือหัก <laughs> เอาอย่างนี้นะแล้วคนที่โสดแล้วได้พิษเพ่งแรงๆตรงฝ้ากระแชงตะแคงคอยดูตามรูลำแพนนานสองนานไพ่ไม่ขึ้นอะไรเลยนะช่วงนี้อาจจะไม่หือไม่อือนะถ้าเกิดใครอยู่ๆ คุยกันอยู่แล้ว ตัวผู้ตัวเมียหายก็อย่าไปอย่าไปอย่าไปคิดว่ามันมีเหตุการณ์อะไรอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องของการเรื่องของงานนะคู่ของเราคนที่เราคุยอยู่อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเรื่องของงานต้องแก้ปัญหาอาจจะมีปัญหาต้องไปตามไล่หย่า ไปไล่ตามหย่ากับผัวเก่าเมียเก่านะมันยังไม่จบไม่สิ้นแต่ก็ถือว่าโอเคใครที่โสดอยู่ก็ยังไม่แห้งทีละขาตามนี้นะแต่คนคนที่แต่งงานแล้วจะได้ซาได้เสียวกันนะช่วงนี้จะมีพลังเยอะขึ้นอ่ะหลังจากนี้อาจารย์จะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะสรุปแล้วคือการเงินจะดีแต่ให้บริให้ระวังเรื่องของบริวารระวังเรื่องหุ้นส่วนนะส่วนใครอยากได้ลูกอยากศัลยกรรมอะไรก็ถือว่าโอเคเป็นเกณฑ์ที่ดีนะให้จัดเข้าตรงนี้ไม่มีอะไรมีเกณฑ์เดินทางใครติดต่อเอกสารแล้วติดต่อไม่ผ่านสักทีช่วงนี้จะผ่านนะตามนี้นะธุรกิจขนาดใหญ่ถือว่าดีการลงทุนถือว่าดีอ่ะสรุปคือเท่านี้นะแล้วก็ระวังเรื่องของข่าวข่าวญาติผู้ใหญ่จะมีการสูญเสียญาติผู้ใหญ่หรือว่าคนสนิทคนที่เรารู้จักหลังจากนี้ว่ากันเรื่องของอะไร อาจารย์จะพูดถึงเรื่องใครที่เป็นในอ่าใครเอาเรื่องฮวงจุ้ยก่อนละกันแล้วก็ไอ้เรื่องค้าที่ค้าทางเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง ในวันนี้อาจารย์จะขอพูดถึงเรื่องของการจัดบ้านก่อนหรือว่าหลายๆท่านถ้าพูดเป็นภาษาจีนใช่ไหมก็จะเกี่ยวกับพวก การจัดบ้านการดูฮวงจุ้ยปรับฮวงจุ้ยแบบไหนอาจารย์มีวิธีที่มันง่ายแล้วเด็ดมากๆนะ แล้วใช้ได้ผลจริงไหมใช้ได้ผลจริงอันดับแรกเลยนะลองทำดูบางท่านอาจจะรู้สึกว่า ไม่กล้าทำแต่ลองทำดูวันนี้ลองเข้าบ้านไปนะลองนะแรกๆอาจจะรู้สึกเขินหน่อยรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่เคยทำสิ่งนี้ลองทำดูเราจะมีความสุขมากขึ้นวันนี้เดินเข้าบ้านเสร็จปุ๊บ ขอบคุณบ้าน กราบบ้านสักสามครั้งแล้วอธิษฐานขอด้วยให้ขอด้วยนะขอจากบ้านเราเนี่ยนะขอเสร็จแล้วทำไงขอบคุณเขาขอบคุณที่ให้ฉันได้มีที่นั่งอยู่กับลูกๆใช่ไหมขอบคุณที่วันเนี้ยโอ้โหฝนตกหนักเลยหลังคาก็ไม่รั่วนะตัวฉันก็ไม่เปียกขอบคุณที่ทำให้ฉันเรียนจบมาจนถึงทุกวันนี้ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่มองเห็นรู้สึกว่าเฮ้ยพายุมาเขาก็ยังปกป้องเราได้นะเจ้าหนี้มาเราก็ยังสามารถหลบได้แต่การเป็นหนี้ใช้คืนไปเถอะแม่งสบายใจกว่าแยะนะอืมแล้วมีเรื่องอะไรอีกขอบคุณให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างอาจารย์เนี่ยขอบคุณแม้กระทั่งรถนะอ่าเพราะอะไรมีแม่ยานางอยู่ ขอบคุณที่พาฉันไปจะพาฉันไปเที่ยวนะขอบคุณที่พาฉันไปหาผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้ทำให้ฉันได้ทราบได้เสียวขอบคุณงี้เลยเอางี้เลยนะแล้วหลังจากนั้นขอบคุณเสร็จทำอย่างไร ขอบคุณเสร็จ จัดบ้าน การจัดบ้านที่มองเห็นแล้วได้ผลมากที่สุดคือการทิ้งให้แย่ที่สุดทำไมอาจารย์พูดงี้อาจารย์เทพ มันไม่มีตำราไหนเลยอันนี้เป็นตำราของญี่ปุ่นตำราของคนจีนให้ทำความสะอาด สิ่งที่ได้มาคืออะไรสุขภาพที่ดี มีบริเวณหลังจากที่เราทิ้งอ่ะอาจารย์แนะนำว่าการทิ้งทิ้งยังไงลองสัมผัสดูซิ พอจับดูแล้วหรือว่าเขาคลึงแล้วใช่ไหม รู้สึกว่า มันไม่ได้มีผลอะไรกับความสุขกูเลยนี่หว่าก็ทิ้งไปทิ้งให้แย่ที่สุดเหลือแต่สิ่งที่เรารักที่สุดเราจะมีความสุขแต่สิ่งของที่เรารักเราจะสัมผัสมันตลอดเขาก็จะรู้สึกว่าโห อะไรที่เราสัมผัสเนี่ยเขาจะรู้สึกดีการสัมผัสดีมากนะ ทิ้งให้แย่ที่สุดนะว่ากล่าวครั้งที่สามแล้วนะจะเห็นพื้นที่แล้วจะเหลือพื้นที่จะเหลือบริเวณเสื้อผ้าอะไรที่ไม่ได้ใส่ บ่อยๆนะทิ้งไปเอาไปบริจาคหนังสือที่ไม่ได้ใช้ทิ้งไปอันไหนไม่ได้อ่านเลย นะถ้วยถังกระมังหม้ออะไรที่ไม่ได้ใช้ทิ้งไปให้หมดอย่างงกอย่าเขียมอย่าคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวขายของเก่าถ้าเราคิดเล็กคิดน้อยทำงานใหญ่ไม่ไม่สำเร็จแน่นอนเอาแบบนี้นะ จะมีพื้นที่จะมีบริเวณให้อะไรให้โชคให้ลาภ ให้บารมีให้คนมาหนุนให้มาหนุนเรานะจะมีบริเวณที่ดีขึ้นเอ่อมีบริเวณที่คอยรับโชค รับเงินรับทองเป็นอย่างนี้นะมันจะเกิดการไหลเวียนเมื่อเราเอาของออกไป ของใหม่ก็จะวิ่งเข้ามาอย่างเช่นถ้าวันนี้ อยากมีผัวใหม่อยากมีเมียใหม่ถ้าผัวเก่าเมียเก่าไม่ออกทำไงผัวใหม่ไม่เข้ามาที่ราคา ไม่เห็นนะเหมือนกันสิ่งของเหมือนกันแล้วจะเข้ามาได้ดีกว่าอ้าวหลังจากนั้นเป็นเรื่องของทางสัญจรทางสัญจรต้องดีทางสัญจรต้องเลิศ อย่าให้สะดุดนะทางสัญจรคือทางสัญจรไม่ดีที่สุดถนนถ้าไม่มีรถกีดขวางนะโอ้โหลื่นปื๊ดเพราะอะไร มันมีความโล่งเงินทองมาถ้าโล่งๆใช่ไหมวิ่งเข้ามาเลยเข้าวิ่งเข้ามาอยู่ในบ้านเราเลยเงินทองเพียบ เป็นอย่างนี้หลังจากนั้น เป็นเรื่องของหน้าบ้านแล้วหน้าบ้านอ่ะหน้าบ้านแล้วกันหงแดงหงแดงเป็นไงควรจะมีบริเวณให้เขาแล้วควรจะมีแสงไฟเพราะอะไรหงแดงต้องการพลังงานต้องการแสงสว่างเช่นเดียวกับ ฝั่งของมังกรฝั่งของมังกรเขียวนะมังกรอาจจะเห็นภาพได้ง่ายคือหน้าบ้านเป็นหงแดงใช่ไหมซ้ายมือเป็นมังกรเป็นมังกรนะขวามือเป็นเสือข้างหลังเป็นเต่าดำเต่าดำเป็นไงต้องการความสงบไม่ต้องการไม่หือไม่อือนะฝั่งขวาก็ไม่หือไม่อือเหมือนกันใครอยากจะมีสมาธิไปนั่งหลังบ้านหรือไม่ก็ทางทางแดนเสือขาวเป็นอย่างนี้นะแต่ทางซ้ายมือควรอะไรที่สำคัญอาจเกิดการเคลื่อนไหวอะไรก็แล้วแต่ให้อยู่ทางด้านซ้ายมือถ้าใครทำธุรกิจใครทำร้านซ้ายมือถ้ามองจาก หน้าประตูที่มองออกไปด้านนอกใช่ไหมซ้ายมือควรจะเป็นกิจกรรมอะไรที่ไม่ให้มีความสำคัญแต่ถ้าเกิดเป็นบ้านก็ลองไปปรับดูแล้วกันไอ้ส่วนเรื่องของทิศบารมีทิศโชคทิศลาภที่จะต้องนั่งต้องนอนอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องของรายละเอียดอาจารย์เอาสิ่งที่ไม่ต้องเสียเงินนะเอาไม่ต้องเสียเงินก่อนก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะไฟควรสว่าง นะด้านน้ำอะไรเย็นอยู่ด้านหลังนะสังเกตอ่าเซเว่นอีเลฟเว่นอ่ะนะ ถ้าเกิดเป็นเต่าดำแม่งน้ำเต็มอยู่ข้างหลังข้างหลังร้านเป็นงั้นแล้วซ้ายมือส่วนใหญ่ก็จะเป็นอะไรเป็นหัวมังกรไม่หัวมังกรก็หัวเสือนะเคาน์เตอร์เกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองจะอยู่จะอยู่แถบนี้เสมอเป็นอย่างนี้อ้าวหลังจากนั้นอาจารย์จะพูดถึงเรื่องอะไร ใครที่อยากจะขายที่ขายบ้านแล้วขายไม่ได้นะ เอามาลงที่เพจของอาจารย์บ้านที่ดินมหาเศรษฐี บ้านที่ดินมหาเศรษฐีที่ราคา เอามาลงไง ก็เอามาลง เอารูปมาลงราคาให้ชัดพิกัดภูมิศาสตร์ชัดเจนไหมติดต่อได้ที่ไหนราคาเท่าไหร่ก็สำคัญรูปเอาไว้สวยเอาไว้สวยบอกให้ชัดเจนนะแล้วใครที่อยากเป็นนายหน้าใครอยากทำธุรกิจใครอยากทำงานพิเศษเป็นนายหน้าก็เอาลงมาปะดูใครที่อยากหานายหน้าประกาศเลยฉันอยากได้นายหน้าเก่งๆสักคนหนึ่ง <coughs> มีบ้านหลังห้าร้อยกว่าล้านอยากขายนะกี่เปอร์เซ็นต์ว่ากันไปแล้วทำธุรกิจ อาจารย์แนะนำว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดนะถ้าพวกเรามีสิ่งนี้นะยังไงก็รวย สัจจะกับความซื่อสัตย์แค่นี้ ใครที่ทำอะไรไม่ตรงไปไม่ตรงมาหรือเรียกว่าไอ้พวกขี้โกงขี้ช่อทำยังไงแม่งก็ไม่เจริญไม่มีทางเจริญเพราะอะไรนักธุรกิจไม่อยากทำถ้าเป็นเราเราเป็นนักธุรกิจเราคงไม่อยากทำธุรกิจกับคนขี้โกงถูกไหมเพราะฉะนั้นเราอยากเป็นคนขี้โกงเราต้องเป็นคนที่ซื่อสัตย์เราต้องเป็นคนที่ พูดคำไหนเป็นคำนั้นเป็นสัจจะนะอาจจะช้าหน่อยอ่ะเดี๋ยวเคลียร์ให้ค่อยๆว่ากันนะเอาเท่านี้ก่อนละกันหลังจากนี้อาจารย์ขอพูดถึงเรื่องอะไรอันนี้สำคัญที่สุดสำคัญที่สุดในคลิปเลย กระเป๋าสตางค์ทรงยาวที่รักขา ถ้าวันนี้อยากจะเปลี่ยนฐานะทางการเงินแล้วให้ได้ผลนะ เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ทรงยาวอันนี้คือยี่ห้อสุวิชยาเป็นหนังแท้โอ้สวยมากที่รักขา ชาวญี่ปุ่นเคยกล่าวไว้ว่าคุณคาเมดะนะเขากล่าวไว้แล้วในหนังสือเล่มนี้ อาจารย์เทพมังกรทองมหาอภิมหาเศรษฐีสามารถหาเงินตอนสมัยตอนเล่นดนตรี เงินเดือนหมื่นสองหมื่นกว่าบาทจนไปถึงหลักแสนภายในสิบเอ็ดเดือนได้อย่างไรเดี๋ยวอาจารย์จะจะกล่าวให้ฟังนะเดี๋ยวจะเท้าความไปสมัยตอนที่อาจารย์หนุ่มๆใช่ไหมตอนนั้นเล่นดนตรีอยู่แถวสีลม ชื่อว่าร้านโรดเฮาส์ ขณะที่เล่นอยู่ขณะที่เล่นอยู่ แถวสีลมร้านที่อาจารย์เล่นอยู่เนี่ยนายของอาจารย์นะ ชื่อว่าเดน่า เป็นชาวอเมริกันนะชั้นล่างอาจเป็นตึกสามชั้นชั้นล่างเป็นรีสอร์ทใช่ไหมเปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงชั้นที่สองเป็นอะไรเป็นงานสัมมนาบางส่วนใหญ่แล้วพวกก๊วนกอล์ฟเขาตีเสร็จใช่ไหมเขาก็จะมากินเบียร์ กินอาหารกันชั้นสองแล้วชั้นสามเป็น sport bar อาจารย์ทำงานอยู่ที่นั่นประมาณสิบปีไม่ประมาณน่ะน่าจะสิบปีเต็มพอดีนะแล้วมันมันเกี่ยวโยงอะไรกับไอ้กระเป๋าสตางค์ทรงยาเนี่ยอาจารย์เทพ มึงมาเล่าอะไรให้กูฟังวะเนี่ยนะอาจารย์จะกล่าวอย่างนี้ อาจารย์บอกได้เลยว่าอาจารย์สามารถหาเงินหลักแสนได้เพราะคุณพี่ที่ขับรถตู้ให้อาจารย์ คนนี้เลยจำได้ไหมไม่รู้จักอาจารย์มีหน้าที่นั่งแกมีหน้าที่ขับแต่วันนั้นแกขับพาอาจารย์ไปอีกเส้นทางหนึ่งโดยปกติเนี่ย อาจารย์ต้องนั่งรถจาก แฟชั่นไอแลนด์ใช่ไหมรถตู้ลงทางด่วนแล้วไปลงที่อนุสาวรีย์ชัยโอ้โหคนแม่งแยะเหนื่อยชิบหายสมัยก่อนนะรถตู้คนรอก็แยะสงสารก็สงสารคนที่รอเนี่ยมันเยอะมากสงสารตัวเองด้วยนะเหนื่อยชิบหายอาจารย์ก็ไปลงที่นั่นแล้วก็นั่ง เอ็ม อาร์ บี ที เอส จาก อนุสาวรีย์ชัยไปเปลี่ยนสายที่สยามจากสยามไปศาลาแดงใช้ชีวิตแบบนี้วนไปวนมาแล้วมันเกี่ยวอะไร อาจารย์เทพมันเกี่ยวอะไร เดี๋ยวอาจารย์เล่าให้ฟัง มีอยู่วันหนึ่ง รถตู้พาอาจารย์เปลี่ยนเส้นทางเพราะอะไร ในช่วงนั้นมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่าง ชัตดาวน์กรุงเทพแต่ไม่กว่าจะปลดล็อกแม่งนานชิบหายนะมันนานมาก มีการแข่งกีฬาสีไม่ว่าจะเป็นสีแดง ไม่ว่าจะเป็นสีเหลือง ไม่ว่าจะเป็นเสื้อหลากสีมีการแข่งขันกันใหญ่โตมโหฬารและทำส่งผลอะไรเกี่ยวกับอาจารย์เทพการเดินการเดินรถแม่งเปลี่ยนแปลงไป ร้านที่เคยเล่นอยู่หกวันต่อสัปดาห์แม่งก็ลดเหลือสามวัน แล้วกูจะอะไรแดกที่รักขา ในหัวคิดว่าแล้วจะทำไงให้กูรวยสักทีวะเมื่อไหร่กูจะรวยคิดอยู่คิดไปคิดมาคิดไปคิดมาแล้วก็คิดมาคิดไปเป็นแบบนี้นะ พี่รถตู้เกี่ยวเนื่องอะไรกับอาจารย์เทพวันนั้นมีอยู่วันหนึ่งพี่รถตู้มันเล่นกีฬาสีกลางเมืองใช่ไหมไปไม่ได้แล้วอนุสาวรีย์ชัยลงไม่ได้แล้วคุณพี่รถตู้พาอาจารย์ไปลงพระรามเก้าอ่ะตายเป็นตายวะงานเนี้ยตายเป็นตายก็ลงก็ลงรถตู้แต่ขณะที่จะต้องไปเปลี่ยนรถ ไปนั่งรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที ใช่ไหม อาจารย์ต้องผ่านร้านหนังสือคือต้องเข้าไปที่เซ็นทรัลพระรามเก้า พอลงไปเสร็จมันผ่านร้านหนังสือ บี ทู เอส อาจารย์ก็ได้ใช้สายตาใช้สายตาพิสเพ่งเล็งแหล่แล้วก็โลมเลียไปทั่วไปทั่วเคาน์เตอร์หนังสือใช่ไหมอาจารย์ไปสะดุดตาหนังสือหลายเล่มแต่ที่สะดุดที่สุดคืออะไรชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียว เขียนโดยคุณคาเมดะ อาจารย์อ่านอยู่ประมาณสักสี่ห้าทีก่อนก่อนไปทำงานใช่ไหมถามว่ารู้เรื่องไหมรู้บ้างไม่รู้บ้างนะในหนังสือเขามีใจความว่าอย่างไรบ้างเขาบอกว่านี่คือความลับของหมู่เศรษฐีนะใครที่ไม่อยากเศรษฐีใครไม่อยากเป็นเศรษฐีไม่อยากร่ำไม่อยากรวยไม่อยากมีกินไม่อยากมีใช้ก็ไม่ก็ไม่ต้องสนใจเรื่องนี้นะเปลี่ยนไปดูช่องอื่น เอ่อเขาบอกว่าคนรวยส่วนใหญ่จะใส่ใจเรื่องการเงินการทองแล้วเขาบอกว่าการเงินการทองจะวิ่งเข้าหาคนที่ใส่ใจมันเท่านั้นและเกี่ยวอะไรกับกระเป๋าสตางค์ทรงยาว เขาบอกว่าวันนี้ถ้าอยากเปลี่ยนฐานะทางการเงินให้เปลี่ยนเป็นกระเป๋าสตางค์ทรงยาว ให้ได้ผลนะต้องเป็นกระเป๋าสตางค์ทรงยาวแล้วถ้าวันนี้ไอ้โต้งแล้วถ้าวันนี้ อยากจะให้คนที่เรารักหาเงินเก่งหากินเก่งใช่ไหมทำมาหากินเก่ง ให้ซื้อกระเป๋าสตางค์ทรงยาวเป็นของข้าวของขวัญให้เขาเขาจะหาเงินเก่งนะอยากให้ลูกหาเงินเก่งอยากจะให้พี่ให้น้องหาเงินเก่งใช่ไหมซื้อกระเป๋าทรงยาวให้เลย นะแต่มันมีกฎอยู่เดี๋ยวจะว่ากฎที่หลังอืมแล้วเขาเปรียบเสมือนอ่ะเขาเปรียบกระเป๋าสตางค์ทรงยาวเสมือนอะไรเสมือนโรงแรมระดับซุปเปอร์ วี พี ถ้าวันนี้ การเงินการทองเห็นกระเป๋าสวยๆใช่ไหมเขาก็อยากมาแล้วพาใครมาอีกพาเพื่อนพาฝูงพาญาติพี่น้องเข้ามาอีกไม่ว่าจะเป็นแบงค์พันแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยเป็นแบงค์ดอลลาร์นะเป็นแบงค์ออยโลอะไรแล้วแต่เขาจะชวนกันมาอยู่ในกระเป๋าสตางค์ทรงยาว มันเปรียบเสมือนโรงแรมระดับซุปเปอร์ วี พี นะแล้วมันเป็นสิ่งวิเศษสำหรับอาจารย์เทพ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถเรียกเงินเรียกทองให้อาจารย์เทพได้นะกระเป๋าสตางค์ทรงยาวเป็นแบบนี้นะเงินทองจะให้ผลตอบแทนแบบสมน้ำสมเนื้อกับคนที่ดูแลมันเท่านั้นเป็นแบบนี้นะแล้วที่สำคัญที่สุดบางคนอาจจะยึดติดกับสีแต่อาจารย์บอกเลยว่าสีที่คำนวณมามีแค่สี่สีแล้วใช้ได้ทุกราศี กดคูณสองร้อยเท่าหมายความว่ายังไงถ้าวันนี้ใช้กระเป๋าราคาหลักพันปีหนึ่งหาเงินได้หลักแสนถามว่าพอกินไหม คิดเอาเองละกันแต่ถ้าอยากมีเงินล้านต่อปีเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ทรงยาวยี่ห้อสุพิชยา นะหนังแท้ไหมอย่างดี ซิปรูดได้ไหมอาจารย์เทพโอ้รูดขึ้นแล้วก็รูดลงแล้วก็รูดกลับมาได้ที่ราคา ขอชื่นใจหน่อยนะรูดขึ้นรูดลงได้แล้วได้เนี่ยเขาเรียกว่าระดับเกรดบอกได้เลยว่าระดับโลกนะได้เนี่ยเกรดเดียวกับที่ดังไม่ว่าจะเป็นของหลุยของ Hermès อะไรก็แล้วแต่ใช้ใช้ ระดับใช้ชนิดเดียวกันเลยแล้วทำด้วย handmade ทำด้วยใจใช้มือเย็บล้วนๆกว่าจะแทงเข้าแต่ละรูเนี่ยโอ้โหใช้พลังงานมหาศาลที่ราคาอ้าวแล้วมันมีอะไรอีกกดคูณสองร้อยถ้าวันนี้ใช้กระเป๋าสตางค์หลักหมื่นปีหนึ่งหาเงินได้หลักล้านสบายมากนะ
กระเป๋าสตางค์สุพิชญา เสริมดวงเรียกทรัพย์ ยิ่งถือยิ่งปัง ยิ่งใช้ยิ่งรวย ธุรกิจราบรื่น เรียกลาภเก็บเงิน
ขอให้ซื้อกระเป๋าให้คิดถึงกฎนี้ให้ดีที่สุดนี่คือกฎเหล็กไม่ใช่สีไม่ใช่สีราคาอ่ะก็คงจะเท่านี้หลังจากนั้นทำไงหลังจากนั้นอาจารย์เทพไปยังไงต่อทำไมถึงมีเงินมีทองหาเงินได้ปีละเป็นหลักล้านได้ยังไง อาจารย์ได้ตัดสินใจแล้วโอเคถ้าคำไม่ได้ถ้ามึงไม่หลอกลวงกูนะกูอาจจะเป็นคนไทยอยู่บ้านนอกใช่ไหม ร้อยห้าสิบบาทซื้อไหมอาจารย์ตัดสินใจควักควักเงินจากกระเป๋าสตางค์ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ยื่นใช้มือขวายื่นให้กับแคชเชียร์แล้วอาจารย์ก็ได้หนังสือเล่มนี้มาอาจารย์อ่านอยู่สามรอบแล้วก็เฝ้าสังเกต ช่วงแรกๆก็รู้สึกว่าเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะแต่ถามว่าแล้วมันเริ่มเปลี่ยนแปลงตอนไหน อาจารย์อ่านอยู่สามรอบในหนังสืออย่างที่อาจารย์กล่าวไปแล้วเป็นอย่างนี้แล้วอาจารย์ก็เฝ้าเฝ้า เฝ้ารอวันที่จะสิ้นเดือนจะเพื่อจะได้ซื้ออะไรซื้อกระเป๋าสตางค์ทรงยาวตามที่คุณคาเมดะเขาบอกอาจารย์ใช่ไหมพอถึงสิ้นเดือนอาจารย์ตัดสินใจเลยเงินเดือน สองหมื่น กว่าบาทถ้าซื้อกระเป๋าหมื่นกว่าบาทเหลือเหลือกี่ตังค์เดือนนึงอ่ะอีกสามสิบวันจะเอาอะไรแดก อาจารย์เทพแต่ถามว่ากลัวไหมกลัว กลัว แต่อะไรที่แม่งกลัวมันตื่นเต้นที่ราคาอาจารย์ก็ตัดสินใจซื้อกระเป๋าแม่งเลยเหลือตังค์ไม่กี่พันอ่ะนะถามว่าค่าค่าบงค่าบ้านค่ากินค่าอะไรก็แล้วแต่มีปัญหาไหมมีปัญหาบอกได้เลยว่ามีปัญหายาวถึงสามเดือน สามถึงสี่ เดือน แต่ก็ตัดสินใจมันช่วยเรื่องของการตัดสินใจด้วยบางครั้งถามว่าเรื่องใหญ่ไหมเรื่องใหญ่สำหรับบางคน แต่สำหรับความเชื่อแบบนี้แล้วมันใช้ได้ผลจริงอาจารย์เชื่ออาจารย์ก็เชื่อแม่งห้าสิบ ห้าสิบอ่ะคาไม่ได้มึงเอาตังค์ของกูไปอีกแล้วนะร้อยห้าสิบบาทแล้วแล้วค่ากระเป๋าอีกหมื่นกว่าบาทตามกฎของมึงเลยกูทำตามหมดแล้วก็เฝ้าสังเกตว่าเฮ้ยชาวญี่ปุ่นใช้จริงหรือเปล่าผู้หญิงไม่ต้องพูดหรอกผู้หญิงใช้อยู่แล้วกระเป๋าสตางค์ทรงยาวแต่ที่สำคัญผู้ชายก็ใช้ ผู้ชายก็ใช้แต่ค่านิยมของคนไทยรู้สึกว่ามันกำมิดกำเมียนไม่กล้าให้อะไรใหม่ๆกับตัวเองใช่ไหมมันช่วยเรื่องของภาพลักษณ์ด้วยแค่กระเป๋าทรงยาวสวยๆเนี่ยโอ้โห ไปติดต่อธุรกิจนะโอ้ยผ่านฉลุยนะแค่ภาพลักษณ์เราก็ผ่านแล้วอะใช้กระเป๋าดีๆสักใบหนึ่งอะนะ อาจารย์ก็ซื้อกระเป๋าเสร็จสับ บอกได้เลยว่าหลังจากซื้อกระเป๋าเสร็จอาจารย์เฝ้าสังเกตชาวญี่ปุ่นใช้จริงไหมเฮ้ยใช้จริงว่ะเพราะอาจารย์ที่เล่นอยู่ที่ร้านนั้นจะมีคนญี่ปุ่นมานั่งมานั่งกินอาหารบ่อยใช่ไหมกับฝรั่งจีนก็มีบ้างจีนน้อยบ้างส่วนใหญ่จะเป็นญี่ปุ่นแล้วส่วนใหญ่ต้องเป็นเศรษฐีเพราะอะไรของแม่งแพง อาจารย์ก็สังเกตเฮ้ยใช้ว่ะใครไม่ได้กูเชื่อมึงว่ะเพื่อนเชื่อมึงแล้วนะเพราะอะไรไม่เชื่อก็ไม่ได้โดนไปแล้วกระเป๋าใบละหมื่นกว่าบาทเริ่มเชื่อไปเชื่อมาเชื่อไปเชื่อมาเชื่อครึ่งมาเชื่อครึ่งหลังจากที่สามเดือนไม่มีอะไรเดือนที่สี่เพื่อนอาจารย์โทรมาชวนทำ YouTube อาจารย์เริ่มลงมือทำ YouTube ทันทีถามว่าได้ตังค์ไหมได้ไม่ได้ไม่รู้แต่กูได้ทำสิ่งใหม่แล้วแหละยังเล่นดนตรีอยู่แล้วก็ทำ YouTube ด้วยนะก็มีงานนอกมีอะไรเข้ามาก็เงินเดือนก็อยู่หลักหมื่นนะไม่เท่าไหร่ เดือนที่เดือนที่เดือนแรกของการทำ YouTube ไม่มีเงินวิ่งเข้ามาเลยสักกระหลึงเดียวนะล่อไปสี่เดือนแล้วใช่ไหมหลังจากการซื้อกระเป๋าเดือนที่ห้าการเงินเอ่อเงินวิ่งจากเอ่อเงินจาก YouTube วิ่งเข้ามาหาอาจารย์ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทจำได้สนิทเลยเพราะอะไรครั้งแรกเหมือนเราเสียตัวครั้งแรกจำได้เลยผู้หญิงผู้ชายคนนี้คือใคร จำได้สนิทเฮ้ย ปาฏิหาริย์นะวะปาฏิหาริย์นะอาจารย์ได้อะไรกระเป๋าฟรีแล้วอ่ะไม่เป็นไร แม่งถ้าแม่งบอกกูหาเงินล้านได้กูเชื่อเริ่มเชื่อแล้วทำไม่ได้อาจารย์เชื่อมเสร็จใช่ไหมเดือนที่หกเงินเข้ามา สองหมื่น กว่าบาทเดือนที่สาม สามหมื่น กว่าบาทแล้วมันอยู่แบบนี้เสถียรอาจารย์หาเงินได้หลักแสนต่อเดือนทุกเดือนจนถึงทุกวันนี้ถ้าหลักแสนต่อเดือนปีหนึ่งบอกได้เลยว่าทะลุล้านนะถามว่าทุกคนทำได้ไหมถ้าเศรษฐีทุกคนทำได้เราก็ทำได้จำไว้เลยว่ามันช่วยในเรื่องของการตัดสินใจด้วย ใครที่กล้าตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้นะ เรื่องใหญ่กว่านี้ก็ทำสำเร็จอาจารย์บอกเลยอ่ะสุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านที่เกิดในราศีมีนจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีสวัสดีค่ะ
กระเป๋าสตางค์สุพิชยา เสริมดวงเรียกทรัพย์ ยิ่งถือยิ่งปัง ยิ่งใช้ยิ่งรวย ธุรกิจราบรื่น เรียกลาภเก็บเงิน